สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบาย CI Dashboard ที่แจกให้กับกลุ่ม devbanbanVIP ครับ เป็นตัวอย่างโค้ดนะครับที่เรียกกราฟวงกลมนะครับหรือว่า Pie Chart นะครับจากเว็บไซต์นี้ครับ www.amchart.com มาใช้งาน รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับ การแสดงผลเห็นไหมครับ ถ้าเรามีการ refresh ข้อมูลนะครับ มันก็จะขึ้นเนี่ยมี interactive กับผู้ใช้ด้วยนะครับผมไม่ใช่เป็นกราฟนิ่งๆนะครับทีนี้ครับ กลุ่ม devbanbanVIP คนที่ดาวน์โหลดโค้ดไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายครับว่ามันมีโค้ดแต่ละส่วนยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับผมนะครับ ย้ำนะครับ โค้ดชุดนี้แจกเฉพาะสมาชิกกลุ่ม devbanbanVIP เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม devbanbanVIP นะครับ เดี๋ยวผมแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับคนที่ได้ตัว source code ไปแล้วนะครับ คุณจะได้โฟลเดอร์ชื่อว่า ci-dashboard คุณก็คัดลอกตัวโฟลเดอร์นี้ไปไว้ใน htdoc นะครับ จากนั้นคุณก็ import database ที่อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่า database ไฟล์ชื่อว่า localhost.sql ลองดับเบิลคลิกขึ้นมาครับนี่ครับ คุณก็ import เข้าไปได้เลยนะครับ คุณก็จะได้ database ชื่อว่า workshop_ci_dashboard แล้วก็มีตารางให้ 1 ตารางครับ tbl_data_example นะครับผมมีตารางนะครับ แล้วก็มีข้อมูลให้นะครับผมทีนี้ครับส่วนการ config เราจะมาเริ่มต้นที่ config.php นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผมกลุ่ม VIP รู้ดีนะครับว่าต้องเข้าไป config ที่ไหน อันนี้ผมอธิบายซ้ำให้อีกทีหนึ่งครับbase URL นะครับ ก็ใส่ให้ตรงตามโฟลเดอร์ที่คุณสร้างขึ้นมา ถ้าคุณมีโฟลเดอร์ย่อยหรือคุณเปลี่ยน คุณก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ จะอยู่ที่บรรทัดที่ 26 นะครับนี่ครับ ใครเอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริง ตรงนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นลิงก์บนเว็บไซต์หรือบนเซิร์ฟเวอร์คุณด้วยนะครับ เปลี่ยนให้มันถูกต้องนะครับผมส่วน config เสร็จแล้วต่อไปเป็น auto load นะครับ auto load มีเรียกใช้ library อะไรบ้างนะครับ มีเรียกใช้ database นะครับสำหรับคนที่จะเอาตัวชาร์ตตัวนี้ครับ ตัวกราฟตัวนี้ไปใช้ร่วมกับระบบอื่นๆนะครับ ก็ตั้งค่าเหมือนกันเลยครับอันอื่นอาจจะมี database มี session มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราก็เรียกใช้ให้ครบนั่นเองนะครับ ต่อไปส่วนของ helper ครับก็มี HTML มีไฟล์ URL นะครับ ซึ่งระบบที่ทำมาก่อนอันนี้ก็น่าจะมีครบหมดแล้วนะครับผม ต่อไปครับ database.php เป็นไฟล์ที่ตั้งค่าการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับนี่ครับ Username ถ้าเป็นบน XAMPP บนเครื่องเองก็ root นะครับ ใครตั้ง password ก็ใส่เข้าไปด้วย ใครไม่ได้ตั้งก็ไม่ต้องใส่เว้นว่างไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ชื่อ database ถ้าคุณจะเปลี่ยนชื่อก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผม ต่อไป routes.php นะครับ ผมเรียกใช้ controller ที่ชื่อว่า welcome นี่ครับผมนี่คือส่วนการ config นะครับ ส่วนการ config เสร็จแล้วต่อไปนะครับ เราไปดู controller กันครับ controller ที่ใช้นะครับกับเวิร์กช็อปนี้คือ welcome.php ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ใน welcome นะครับก็จะมีการเรียกใช้โมเดลที่ชื่อว่า report_model นะครับ แล้วก็นี่ครับ เรียกตัว query ข้อมูลมาใช้จากโมเดลนะครับ ชื่อฟังก์ชันว่า report แล้วก็เรียกไปโชว์ที่ view ที่ชื่อว่า index นะครับผมมาไล่ทีละสเต็ปก่อน ส่วนนี้คือ controller จบแล้ว ต่อไปเป็นโมเดลครับ โมเดลคือส่วนของการ query ข้อมูล report_model นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ query ตามปกตินะครับ query ข้อมูลจาก tbl_data_example นะครับผม แล้วก็ order by จาก column year เป็น desc หรือว่า descending ก็คือจากบนลงล่างนะครับ หรือว่าเอาปีปัจจุบันขึ้นก่อนนะครับ หรือว่าเรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองนะครับผม เสร็จแล้วครับโมเดลเสร็จแล้วต่อไปก็มาดูที่ view ครับเรียกใช้ view ที่ชื่อว่า index view ที่ชื่อว่า index เราก็ไปที่ folder view แล้วก็เปิดไฟล์ index.php ขึ้นมานี่ไงครับผมนี่ครับ นี่คือตัว view นะครับที่แสดงกราฟตรงนี้ครับนี่ครับ เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆครับ รายได้ภาพรวมรายปีนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีการเรียกใช้ตัว Bootstrap เวอร์ชัน5นะครับ CSS ของชาร์ตนะครับ แล้วก็เรียกพวก CDN ที่เป็น JS ของชาร์ตมานะครับหรือว่าของกราฟมา แล้วก็ตรงนี้ก็นะครับ for each ข้อมูลนะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบข้อมูลให้ถูกโครงสร้างของชาร์ตนะครับ ซึ่งโครงสร้างของข้อมูลนี้คือตามนี้ครับ นี่ครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้ตอนนี้ ถ้าไม่อยากแสดง คุณก็แค่เอา echo ออกครับ นี่ครับทำเป็นคอมเมนต์ก็ได้แล้วก็ refresh save refresh เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ ที่เปิดไว้เพราะว่าอยากให้เห็นโครงสร้างของข้อมูลนะครับว่ามันแสดงยังไงนะครับที่ผมคอมเมนต์ไว้ให้ครับ chart data structure นะครับนี่ครับแล้วก็เป็นสคริปต์ที่เรียกตัวกราฟมานะครับ ที่ echo นะครับ มีอยู่ไม่กี่จุด มีแค่ตรงนี้ที่เดียวครับ นะครับบรรทัด 60 ที่เดียวเลยนะครับผมตรงตัวแปรที่ชื่อว่า report_data เพราะว่าเรามีการนี่ครับประกาศแล้วก็นะครับใช้ import ในการตัดคอมมาตัวสุดท้ายออก หรือว่าทำข้อมูลให้อยู่ในโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลยเรียกมาแสดงแค่ที่เดียวครับ บรรทัด 60 แล้วก็ด้านล่างครับก็จะเป็น table ครับหรือว่าตารางทั่วไปนี่แหละครับแสดงก็ใช้ for each นะครับวนซ้ำข้อมูลทั่วๆไปนะครับ ก็ถึงจะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ ก็เป็นตัวอย่างข้อมูลนะครับ ตัวอย่างการแสดงกราฟ แล้วก็แสดงรายงานนะครับ กราฟวงกลม แล้วก็รูปแบบของตารางทางด้านขวามือนี่ครับก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับทำระบบในอนาคตได้ แล้วก็ใครต้องการศึกษานะครับ การใช้กราฟตัวนี้เพิ่มเติมนี่ครับผมมีลิงก์ไว้ให้ครับ คุณก็เปิดขึ้นมาเลยครับผมนี่ครับเขามีกราฟให้เรามากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่กราฟวงกลมนะครับ ไปลองดู demo ดูอะไรก็ได้นะครับ ผมมีเยอะมากนะครับอยากเรียกมาใช้เป็นรูปแบบอื่นก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คนที่ต้องการเข้ากลุ่ม devbanbanVIP นะครับ เดี๋ยวผมแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาคุยกันนะครับผม สวัสดีครับ